การบันทึกค่าใช้จ่ายของกิจการเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ว่าเอาเอกสารอะไรมาบันทึกก็ได้นะคะ จะต้องมีหลักฐานที่ชัดเจน ต้องรู้ว่าจ่ายค่าอะไรและใครเป็นผู้รับเงินค่ะ แต่จะทำยังไงในกรณีที่เราเนี่ยจ่ายค่าใช้จ่ายไปให้กิจการจริงๆ แต่ไม่มีหลักฐานเพียงพอ คลิปนี้เลยจะมาแนะนำ3เอกสารในการประกอบค่าใช้จ่ายในกิจการกรณีหลักฐานไม่เพียงพอค่ะ เอกสารที่ 1 ก็คือใบสำคัญรับเงินค่ะ เอกสารนี้นะคะจะใช้ในกรณีที่ผู้รับเงินเนี่ยไม่สามารถออกใบเสร็จรับเงินให้เราได้ แต่ยินยอมที่จะเซ็นเอกสาร และให้สำเนาบัตรประชาชนมาให้เราบันทึกเอกสาร และใช้แนบกับใบสำคัญรับเงินนี้ค่ะ โดยตัวอย่างเอกสารนะคะจะต้องมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ชื่อที่อยู่ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรของผู้รับเงิน วันที่จ่ายเงิน ระบุรายการที่จ่ายและจำนวนเงินที่จ่าย ลงลายมือชื่อผู้รับเงินไว้เป็นหลักฐาน ลงนามอนุมัติจ่ายโดยผู้มีอำนาจ และมีส่วนท้ายสำหรับบัญชีว่าจ่ายเงินผ่านช่องทางใดเมื่อวันที่เท่าไหร่ค่ะ เอกสารใบที่2นะคะก็คือใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงินนั่นเองค่ะ ใบนี้นะคะจะใช้ในกรณีที่เราเนี่ยไปซื้อสินค้าหรือว่าใช้บริการของบริษัท แต่ผู้รับเงินไม่สามารถออกใบเสร็จรับเงินให้เราได้ และไม่ยินยอมที่จะเซ็นเอกสาร หรือว่าไม่ยอมที่จะให้สำเนาบัตรประชาชนกับเราค่ะ ดังนั้นนะคะ พนักงานผู้ที่จ่ายเงินออกไปเนี่ยจะต้องเป็นผู้รับรองแทนค่ะ โดยเขียนรายละเอียดในใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงินตามตัวอย่างนี้เลยค่ะ ระบุรายการที่จ่ายและจำนวนเงินที่จ่าย วันที่จ่ายเงิน ระบุชื่อและตำแหน่งของผู้จ่ายเงิน ระบุรายละเอียดการจ่าย ลงลายมือชื่อผู้เบิกจ่ายไว้เป็นหลักฐาน ลงนามอนุมัติจ่ายโดยผู้มีอำนาจ และมีส่วนท้ายสำหรับบัญชีว่าจ่ายเงินผ่านช่องทางใดเมื่อวันที่เท่าไหร่ค่ะ และใบที่3นะคะก็คือใบสำคัญจ่ายนั่นเองค่ะ ใบนี้นะคะจะใช้ในกรณีที่เราเนี่ยได้รับใบกำกับภาษีหรือว่าใบเสร็จรับเงินมาแล้ว แต่ชื่อในใบกำกับภาษีหรือใบเสร็จรับเงินเนี่ยเป็นชื่อผู้อื่นที่ไม่ใช่ชื่อของบริษัทค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นนะคะ บริษัทของเราเนี่ยเช่าตึกสำนักงานอยู่นะคะ แต่ค่าน้ำค่าไฟที่เกิดขึ้น บริษัทต้องเป็นคนจ่ายเองใช่ไหมคะ แต่ชื่อเนี่ยดันเป็นชื่อเจ้าของตึก กรณีแบบนี้เป็นต้นค่ะ บริษัทจะต้องพิสูจน์ให้ได้นะคะ ว่าบริษัทเนี่ยเป็นผู้จ่ายค่าน้ำค่าไฟจริงๆ โดยการแนบสัญญาเช่า และรายละเอียดในใบสำคัญจ่ายตามตัวอย่างนี้เลยค่ะ ในใบสำคัญจ่ายจะต้องมีชื่อ ที่อยู่ เลขบัตรประจำตัวผู้เสียภาษีอากรของผู้รับเงิน วันที่จ่ายเงิน ระบุรายการที่จ่ายและจำนวนเงินที่จ่าย ลงลายมือชื่อผู้รับเงินไว้เป็นหลักฐาน มีการลงนามอนุมัติจ่ายโดยผู้มีอำนาจ และมีส่วนท้ายสำหรับบัญชีว่าจ่ายเงินผ่านช่องทางใดเมื่อวันที่เท่าไหร่ค่ะ ซึ่งกรณีนี้นะคะจะต้องแนบหลักฐานเพิ่มเติมไปพร้อมกับใบสำคัญจ่ายด้วย จะมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ 1. หลักฐานการจ่ายเงิน เช่น สำเนาเช็คระบุผู้รับเงิน หลักฐานการตัดบัญชี สำเนาใบโอนเงินธนาคาร หรือสลิปโอนเงินเป็นต้นค่ะ 2. ในกรณีที่ชำระเป็นเงินสด ต้องแนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับเงินด้วย 3. เอกสารพิจารณาที่เกี่ยวข้อง เช่น รายงานการประชุมที่มีมติให้อนุมัติเป็นรายจ่ายได้ จดหมายจากผู้บริหาร คำรับรองอนุมัติรายจ่าย รายการเบิกจ่ายที่ผ่านการอนุมัติ และมีลายมือชื่อผู้อนุมัติจ่ายเป็นต้น และสุดท้ายก็คือหลักฐานการหักภาษีณที่จ่ายค่ะ ซึ่งทั้ง 3 เอกสารนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบสำคัญรับเงิน ใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงิน หรือว่าใบสำคัญจ่ายเนี่ยนะคะ หากมาบันทึกในโปรแกรมบัญชีออนไลน์ FlowAccount ก็สามารถแนบทั้ง 3 ไฟล์นี้นะคะ เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันในการบันทึกค่าใช้จ่ายของบริษัทได้อีกด้วยค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้เข้าใจเรื่องบัญชีและภาษีกันมากขึ้นด้วยนะคะ